อ่ะเอาละอุ้ยตำรวจตำรวจตำรวจเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยคิริวช่วยกูด้วยคิริวตำรวจตามกูคิริวคิริวคิริวโอ้โหโอ้โหโอ้โหบ้าบ้านบ้านบ้านแถวนี้นะครับนะปลูกหญ้าปลูกหญ้าเดินทะลุได้ว่ะ
เฮ้ยไอ้คอยหยุดเดี๋ยวนี้ไอ้เราจับเดี๋ยวนี้เฮ้ยเฮ้ยไอ้เราจับ หยุดเดี๋ยวนี้นะ หยุดเดี๋ยวนี้ หยุดเดี๋ยวนี้ เฮ้ยหยุดเดี๋ยวนี้ไอ้คอยหยุดเดี๋ยวนี้
ปลูกหญ้าเดินทะลุได้ว่ะนะครับเออตำรวจมันเดินทะลุได้แบบเราปะไหนลองดูดิ
เฮ้ยจะไปไหน ไม่รอจับซะโดยดี ฮ่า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 แกคิดว่าแกจะหนีพ้นหรอ
นะครับ เฮ้ยโอ้โหแม่งทะลุออกมาได้ด้วยเว้ยเฮ้ยเอาแหละผมว่าผมต้องจัดการมันด้วย
กูจะตามไปทุกที่เออกูจะตามไปทุกที่
ระเบิดแล้วแหละอ่ะเอาไปพี่ตำรวจนี่
มึงตายเออไม่นะอะไรวะ
เป็นไง อู้โห แม่งโยนระเบิดใส่กูเลยเรียบร้อยนะครับ <laughs> อ่ะสวัสดีทุกคนท่านผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้เราก็กลับมาอยู่ในเกม Dude Theft Wars กันอีกแล้วนะครับนะซึ่งก็บอกเลยว่าผมบอกว่าผมจะไม่กลับมาเล่นจนกว่าผมจะควบคุมโทรศัพท์ได้หรือว่าเล่นโทรศัพท์ได้นะครับเพราะว่ามันจะควบคุมในเกมนี้ง่ายแต่ปรากฏว่าผมรู้วิธีการเล่นในคอมแล้วนะครับนะเออเนื่องจากมันสามารถตั้งค่าพวกแป้นพิมพ์ได้นะครับให้เหมือนกับการเล่นในโทรศัพท์ได้เหมือนกันนะฮะซึ่งตอนนี้ผมก็ได้วิธีนะครับนะโอเคเราจะมาเล่นเกมนี้ยาวๆกันนะครับนะสำหรับใครขอมานะครับนะเพราะว่าเกมนี้มีคนโอ้โหชอบมากนะครับหลายคนเลยทีเดียวเพราะฉะนั้นเราจะทำการกลับไปเล่นภารกิจที่ผมเล่นไม่ผ่านนั่นก็คือขับรถนะครับนะเออแต่ถ้าถามว่าพี่มันตั้งค่าได้หมดเลยเหรอไม่ผมยังตั้งค่าเมาส์ไม่ได้อยู่ดีนะครับนะเมาส์ผมยังเป็นแบบเนี่ยอยู่นะครับนะเออยังต้องหันแบบมุมมองแบบแบบแบบโดยการใช้เมาส์คลิกอยู่นะครับนะใครรู้วิธีก็ช่วยบอกได้นะครับแต่ผมจะไปจัดการไอ้คิริวตัวนั้นนะครับนะที่มันเคยเคยกวนตีนผม
เฮ้ยเดินถนนดูตามหมาตาเรือด้วยดิวะไอ้เบือก
อ่ะเอาละมาตอนนี้นะครับนะผมพร้อมที่จะขับแล้วนี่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 มาเลยมึงมาเลยนี่ทางในตัดโชว์ทางในตัดโชว์เดี๋ยวกู drift โชว์มึงเลยนี่นี่เอาไป drift อ่ะเออนะครับนะช้าไปหน่อยโทษทีตีเอาติดไอ้ชัดชิบหายแล้วโอ้โหคาแต่โมไปแล้วไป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 เออกด shift นะครับนะเออในการถังเทอร์โบนะครับนะนี่ดี drift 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 เออ drift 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 ขับไปเอ้ยแม่ง drift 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 เออเฮ้ยเดี๋ยวก่อนมึงขับวนไปเดี๋ยวนี้เอออย่างนั้นแหละแม่งเอ้ยอะไรวะอ่าเอาละครับนี่จะถึงได้ได้จะเส้นชัยนะยังไม่ใช่อีกอะยังไม่ใช่เส้นชัยอีกกูเหลือสิบวิสุดท้ายแล้วนะเดี๋ยวก่อนไม่เดี๋ยวก่อนนี่โอ้โหกลับแซงหน้าเอาละตอนนี้ผมแซงมาแล้วหรือเปล่าตะกี้ผมเห็นรถนะครับนะฮึบ drift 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 มาเข้าโอ้ยนิดเดียวเอง ตะกี้ยังไม่คล่องมือตะกี้ยังไม่คล่องมือจริงๆนะครับมันต้องกด spacebar สองครั้งนะครับนะเออถ้าถ้ามาปรับในคอมแล้วเนี่ยมันต้องกด spacebar สองครั้งมันถึงจะ drift ให้เรานะครับนะปึ๊บปึ๊บนี่นี่คล่องและคล่องและยาวและแป๊บเดียวแซงนะครับนะตะกี้ยังงงอยู่ไงนะครับนะ อึบ drift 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 ปั๊บ drift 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 เออแป๊บเดียวนะครับนะโอเค ตะกี้ยังงงๆอยู่เอาละ นี่เป็นไงโอ้โหผ่านเรานะครับนะเฮ้อหมูหมูเรียบร้อยนะครับโอเคทำภารกิจอะไรต่อว่ามาเลยนะครับโอเค เอากูชนคนด้วยนะครับเออส่วนใครที่บอกว่าพี่ต้องเล่น Easter egg ผมบอกเลยว่าเกมนี้ผมเล่นยาวไม่ต้องห่วงนะครับนะอ่ะเอาละอุ้ยตำรวจตำรวจตำรวจเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยคิริวช่วยกูด้วยคิริวตำรวจตามกูคิริวคิริวคิริวโอ้โหโอ้โหโอ้โหบ้าบ้านบ้านบ้านแถวนี้นะครับนะปลูกหญ้าปลูกหญ้าเดินทะลุได้ว่ะ
เฮ้ยไอ้คอยหยุดเดี๋ยวนี้ปล่อยแล้วจับเดี๋ยวนี้เฮ้ยเฮ้ยปล่อยแล้วจับ หยุดเดี๋ยวนี้นะ หยุดเดี๋ยวนี้ หยุดเดี๋ยวนี้ เฮ้ยหยุดเดี๋ยวนี้ไอ้คอยหยุดเดี๋ยวนี้
ปลูกหญ้าเดินทะลุได้ว่ะนะครับเออตำรวจมันเดินทะลุได้แบบเราปะไหนลองดูดิ
เฮ้ยจะไปไหนไม่รอจับซะหน่อยดิ ฮ่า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 แกคิดว่าแกจะหนีพ้นหรอ
นะครับ เฮ้ยโอ้โหแม่งทะลุออกมาได้ด้วยเว้ยเฮ้ยเอาละผมว่าผมต้องจัดการมันด้วย
กูจะตามไปทุกที่เออกูจะตามไปทุกที่
ระเบิดแล้วแหละอ่ะเอาไปพี่ตำรวจนี่
มึงตายเออไม่นะอะไรวะ
เป็นไง โอ้ โห แม่งโยนระเบิดใส่กูเลยเรียบร้อยนะครับ <laughs> เอาละดูท่าแล้วผมน่าจะติดดาวยาวนะครับนะตอนนี้โอเคผมยังไม่อยากติดดาวเลยโอเคผมทำภารกิจเพื่อแก้ติดดาวได้ไหมไหนลองดูดิ ฮึบเอาไม่ได้นะครับคุณติดดาวอยู่นะครับต้องทำยังไงวะเนี่ย ให้ตำรวจมันจับเหรออ่ะให้ตำรวจจับดีกว่า เอออ่ะตบหน้ากูเลยเออ เอออ่ะจับผมเลยครับคุณตำรวจอืมขี้ริวก็ไปช่วยกูเลยเอาขี้ริวบอกฉันไม่รู้เรื่องฉันเต้นอยู่นะครับนะมึงเป็นคนจ้างกูให้กูขับรถชนคนด้วยซ้ำอ่ะนมตบเออเป็นไงล่ะโดนแล้วนะครับเรียบร้อยนะครับฮะเฮ้อบักแจ็คน้อยบักแจ็คข่อยล้มตาย อ่ะครับคุณตำรวจครับใต้ใต้โต๊ะใต้โต๊ะ
โอ้โหดีมากดีมากฉันจะเอาตังค์ไปเสริมนม
อะไรวะคุณตำรวจคุณตำรวจไหวไหมเนี่ย
โอ้ฉันไหวฉันไหวฉันอยากเสริมนม
อืมก็อย่างที่เห็นนะครับว่าหน้ากรมจะมีตำรวจแม่งมาเต้นอืมอบปะกักน้ำสไตล์แถวนี้นะครับนะ <laughs> ฝนตกฟ้าร้องแดดออกแค่ไหนนะครับมันก็ยังจะมาเต้นอบปะกักน้ำสไตล์ต่อนะฮะเออเอาละนะนะครับตอนนี้เราอยู่ที่ไอครานะครับ นะฮะโอเคเราจะมาทำการไม่ได้ซื้อรถหรอกกูจะมาปล้นนี่กูเป็นโจรกูต้องปล้นนี่กูตำรวจตำรวจจับอะไรอีกไหมวะนะคงไม่โดนหรอกนะคงไม่โดนคงไม่โดนคงไม่มีติดดาวใช่ไหมคงไม่มีติดดาวใช่ไหมฉันจะไปหาไอลิชชี่เอ้ยไม่ใช่ลิชชี่ลิชชี่อยู่ในคุกนี่หว่าอ่ะโอเคมาถึงที่แล้วนะครับจอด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 ดิวะจอดเออ เออมาโอเคมาเฮ้ยว่าไงนะครับจังหวะนี้อืมมาให้ทำอะไรต่อว่ามาเลย
โอ้ว่าไงไอ้หนุ่ม
อืมนะครับนะมันบอกว่ามันอะไรวะทำได้อย่างไรอะไรวะกูทำอะไร
ยังไงก็ตามนี่คือแผน
แผนอะไรวะ
เฮ้อระหว่างที่ฉันกำลังพยายามจะปล้นเนี่ยหรือพยายามจะรวยเนี่ยฉันฉันสังเกตว่าในคุกเนี่ยถูกควบคุมโดยดูสเน็ตนะ
ดูเน็ตคือตัวอะไรวะแล้วคิริวมันก็บอกต่อนะครับว่า
ในคุกเนี่ยมันสามารถที่จะแฮ็กได้นะและฉันมีของที่ต้องการสามสิ่งนะครับ
อือหือกูรู้เลยว่ามึงต้องจ้างกูแน่นอนไอ้คิริวเนี่ยเพื่อที่จะไปช่วยลิชชี่นะครับนะโอเค
เออเริ่มจากอุปกรณ์แฮกอันที่หนึ่งเนี่ยเอาไว้ดูรอบๆสถานี
อันนี้ผมไม่รู้ผมแต่ถูกหรือเปล่านะขอมั่วๆเลยนะครับสำหรับคนไม่เก่งอังกฤษมันบอกว่ามันเป็นชิปอิเล็กทรอนิกส์นะครับนะอยู่ใกล้ๆเอ่อทะเลทรายใกล้ๆโรงงานอะไรสักอย่างนะครับ แล้วมันก็บอกว่าให้ผมไปหา an เอ่อ ยู เอส บี drive เหรอโอเคแค่นี้มันก็หาไม่ได้เลยไงวะนะครับแค่จะแฮกเนี่ยมึงแค่จะหา ยู เอส บี drive ไม่ได้เหรอนะครับมันบอกว่าให้ผมไปหาในสำนักงานสักที่หนึ่ง โอเคมันก็บอกว่านายไปได้แล้วลิชชี่รออยู่โอเคก็ได้กูไปก็ได้โอเคฉันขอเอารถนายไปนะไอ้คิริว
โอ้ได้เลย
อ่ะโอเคผมขับมาแล้วกันมาโอเค มา let's go มาไปละโชคดีนะครับเอารถมันมาขับด้วยนะครับนะโอเคเราจะต้องไปไหนมั่งนะมีจุดบอกไหมว่าแบบว่าแบบมันอยู่ไหนอะนะครับทะเลทรายเหรอทะเลทรายเหี้ยอะไรวะมีทะเลทรายที่นี่ด้วยเหรอจะบอกนะว่าอือใช่เหรอวะ จะบอกว่าทะเลทรายอยู่แถวนี้นะนี่ปะนี่โรงงานปะ ใช่โรงงานปะเนี่ยนี่อย่าบอกนะว่ากูต้องมาไกลขนาดนี้โรงงานหรือเปล่าวะอันนี้ใช่โรงงานไหมวะ โรงงานใกล้ทะเลทรายนี่ปะวะใช่ไหมเนี่ยเฮ้ยท่านผู้ชมผมดูผิดว่ะนะครับมันบอกว่าไออันแรกนี่ให้ไปหาอยู่ในอันนั้นเหรอ นะครับให้ไปหาอยู่ในกรมตำรวจอะนะครับไอตัวเอาไว้อันนั้นนะครับนะโอเคผมจะเข้าไปนะครับให้ตำรวจมันเต้นกังนำต่อแล้วกันดูดูพวกมันเต้นเฉยนะครับโอเคเอาละอันแรก ให้ไปเอาอยู่อยู่ไหนวะเดี๋ยวก่อนนะครับในโรงตำรวจไม่ต้องมีไม่มีใครนะครับมีกล้องวงจรปิดก็จริงนะครับแต่มันไม่มีใครจริงๆนะครับแม่งโคตรว่างเปล่านะครับในกรมมีแค่สามคนแล้วสามคนนั้นก็ ดันอู้ไปเต้นกังนำต่อนะครับนะบ้าบอจริงๆนะครับโอเคเอาละผมจะมาหานะครับนะโอเค อันนี้ชั้นคุกนะครับที่เอ่อคุกลิชชี่ไว้นะครับโอเคนี่ไงโอเคนี่ไงเครื่องแฮกนะครับโอ้โหง่ายอย่างกระปอกกล้วยนะครับนี่นี่เก็บยังไงวะนี่เรียบร้อยนะครับเก็บแล้วหนึ่งอันต่อมาโรงงานใกล้ๆทะเลทรายนะครับเลยทะเลทรายใกล้ๆโรงงานสักอย่างงงกระทั่งผมเนี่ยจะต้องไปหาดูคลิปของคนอื่นแล้วนะครับว่าเขาไปยังไงนะครับนะเอออ่ะเอาละออฟฟิศออฟฟิศแถวนี้มีออฟฟิศไหมแถวนี้มีออฟฟิศไหมจ้าน้องหนูเห็นเขาบอกว่าออฟฟิศมันอยู่แถวนี้นี่ปะใช่ออฟฟิศปะ สำนักงานที่มี เออจักรยานผีสิงนะครับโอเคเอาละเราจะขึ้นไปนะครับไหนมีจริงปะวะนี่ไงคืออะไรวะเนี่ยโอ้โหนี่ไง hard drive นะครับนะเออ ยู เอส บี drive นะครับนะโอเคนี่เรียบร้อยนะครับเก็บเทียนที่เรียบร้อยอ่ะเอาละผมจะปั่นจักรยานไปนะครับไปตรงจุดนั้นจุดที่บอกว่ามีอะไรนะทะเลทรายดูปั่นจักรยาน <laughs> แหม เด็กแว้นเว้ย คิดถึงไอ้พวกเด็กแว้นในเกมแท็บเลยนะครับนะดูมันดูมันอืมอ้าวอ้าวอืมทำอะไรกับมึงนะเอาเอาเอาอืมอ่ะอืมจะได้ออกจากที่ดีไปแล้วลงจากรถแม่งเลยที่บอกว่าโรงงานใกล้ทะเลทรายแต่ผมคิดว่าไอ้ตรงโซนเนี้ยดูเหมือนโรงงานมากกว่านะครับนะเนี่ยเนี่ยอันเนี้ยดูเหมือนโรงงาน ผมว่ามันน่าจะอยู่ในนี้มากกว่านะโอเคผมจะติ๊กไปนะครับอ่ะคราวนี้นะครับผมตรงมาบดจะเฮ้ยอะไรวะเนี่ยเดี๋ยวก่อนโอ้โห เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเอาโอ้โหรถดับเลยนะครับนะกูไม่ได้ดูแมปด้วยเอ้ยขึ้นเรือขึ้นเรือได้ไหมอุ้ยเรือสำราญท่านผู้ชมมีเรือสำราญด้วยแต่ตอนนี้กูทำไมมันตื้นจังเลยวะเรือสำราญทำไมบึกไปได้วะเนี่ยเดี๋ยวก่อน ผมกระโดดผมกระโดดอยู่ต้นพื้น <laughs> พื้นน้ำแล้วเรือสำราญมึง มึงไปได้เฉยอะไรวะน่ะ เอ้า คืออะไรวะเรือสำราญนั้นอะระดับเรือสำราญแม่งตื้นได้ขนาดนั้นเลยเหรอมีเรือไหมขับเรือได้ปะขับได้ไหมโอ้โหมันเป็นแค่ป๊อปนะครับมา pop-up เฉยๆแม่งเอ้ย
โอ้แม่งเอ้ยตอนนี้ฉันติดอยู่ทะเลทรายซาฮาราโอ้โห จะรอดไม่ได้จากที่นี่เฮ้ยเฮ้ยนั่นมันนั่นมันนั่นมันพื้นหญ้า
แสดงว่าฉันโอ้โหนะครับอยู่ใกล้กับสนามหลวงเฮ้ยไม่ใช่นะครับเอ้ยนั่นไงเจอแล้วว่าแต่แถวนี้มันจะไม่มีรถผ่านเฮ้ยนั่นไงรถ รถฮอทดอกด้วยนะครับเฮ้ยเดี๋ยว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 ไอหมอนี่มันขับมาสแตงมาว่ะมาสแตงว่ะมาสแตงเฮ้ยเดี๋ยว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 หยุดก่อนหยุดก่อนหยุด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 มันขับอะไรของมันวะน่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งไม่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 กูจะขโมยแต่เสือกขับ ฮะ เอาอะไรวะ เกมกูโคตรโกงเลยเดี๋ยวก่อนนะสะพานทำไมมันไม่มีขาวะเนี่ย สะพานทะลุได้ท่านผู้ชมสะพานทะลุแล้วผมก็กระโดดขึ้นมาจากสะพาน เฮ้ยตะกี้มีเครื่องบินแวบๆนะครับแวมๆเอาละครับรู้สึกว่าเราจะได้เจอกับรถมัสแตงคันเดิมอีกแล้วนะครับนะเฮ้ยเฮ้ยหยุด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 นี่คือการปล้นเฮ้ยหยุดหยุดกูบอกให้มึงหยุดไงนี่เนี่ยขโมยแม่งเลยนะครับนะเราจะต้องหาจากที่ไหนอ่ะมันบอกใกล้ๆโรงงานเหรออยู่ตรงไหนวะต้องเข้ามาหาได้ดีป่ะตรงนี้ปะนี่ไงหาโคตรง่ายโอเคนี่คือแผงไมโครนะครับนี่เรียบร้อยนะครับ mission complete นะครับนะโอเค อ่าระหว่างก่อนที่ผมจะกลับผมขอตบหน้านี่ทีหนึ่งนะครับหมันไส้มันคิดว่ามันเจ๋ง Hi there Hi there เดี๋ยวป้านี่ตบหน้าทีหนึ่งนะครับวิ่งเลยนะครับนะ
เออช่วยด้วยครับมีคนตีผมช่วยด้วย
เฮ้ยโอ้โหเฮ้ยมันวิ่งมาชนผมว่ะเฮ้ย มันจะวิ่งมาตบหน้าผมเว้ยเฮ้ยตะกี้แต่มัน แต่มันแต่มันวิ่งเข้าหารถผมแรงเกินไปมันตายเองเลยนะครับนะโอเคเอาละภารกิจต่อไปก็ไปหาไอ้คิริวนะครับนะเพื่อทำการช่วยเพื่อนออกมานะครับนะโอ้ยเดี๋ยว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 เกือบแล้วกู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 เกือบแล้วโอ้รถดิฟเลยนะครับมาแรงด้วยตะกี้เกือบตกทะเลอีกแล้วกูนะครับ เฮ้ยโอ้ยรถชนกันเป็นว่าเล่นนะครับนะรถสมัยนี้นะครับดูดินะครับโอ้โหล้อขาดข้างหนึ่งนะครับนะดูนะนมจะชนกันอีกโอ้นะครับโอ้โหนี่มันคือฉาก Fast and Furious ชัดๆแม่งบ้าบอมากนะครับเกมบ้านี่ขับรถกันไม่รู้เรื่องตั้งแต่เครื่องบินและกูงงมากเลยขับดูดีๆนะครับขับสองรอบตกสองรอบคิดดูแล้วกันชนภูเขาด้วยนะครับนะ แม่งเลยบอทในเกมนี้คือแม่งโคตรเกรียนอ่ะนี่ชนไปเลยนะครับขวางโลกไอ้บอทตัวนี้อ่ะโอเคมานะครับรู้สึกว่าคีโรจะพร้อมแล้วนะครับให้เราเข้าไปในนี้เหรอนี่คือรถขับโดยอัตโนมัตินะครับนี่เป็นไงขับเองทะลุหญ้าแล้วยังไงต่อเนี่ยมึงให้กูทำอะไรต่อเนี่ยเดี๋ยวก่อนนะเอ้ยเดี๋ยวแล้วมึงให้กูทำอะไรต่อเนี่ยอืม มัน ได้ยินเสียงเพลงไหมคุณได้ยินเสียงเพลงไหมมันเปิดเพลงอยู่ในบ้านแต่มันมันไม่ให้ผมเข้าเฮ้ยคิริวเปิดประตู ให้กูเข้าไปด้วย เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะงงว่ะไอ้คิริวมันหายไปไหนของมันวะมันต้องอยู่ตรงนี้ไม่ใช่เหรอ คิริวเอ้าบักฮานี่ มันเบี้ยวผมไปเลยอ๋ออยู่ฝั่งนู้นกูก็อะไรกูมาผิดบ้านนะครับกูมาบ้านใครไม่รู้นะครับนะคิริวมันเต้นอยู่ก็งงอยู่นึกว่ามันเปิดเพลงอยู่ในบ้าน
โอ้เจอแล้วเหรอบักหำ
เออเจอแล้วอย่าเรียกกูบักหำอีก
โอ้ฉันขอโทษ
อ่าแล้วต่อมามันก็บอกว่าตอนนี้มาดูกันว่าฉันสามารถสร้างอะไรได้หรือไม่นะครับมันก็บอกปี๊ปี๊สวยปอปูเรปูเปปุ้มนะครับนะแม่งมึงทำเสียงเอฟเฟกต์เองด้วยนะครับบ้าบอจริงเลยพวกไอคิริวเนี่ยอืมมันมันไอ้มันไม่ทำงานว่ะมันต้องมีอันนั้นด้วยอ่าอะไรนะ แบตเตอรี่พลังงานนิวเคลียร์นะอืมกูแปลถูกไหมเนี่ยนะครับนะ เออมันบอกอย่างเงี้ยมันบอกว่ามันทำงานไม่ได้นะครับนะ แล้วยังไง
ใช่ไอ้คอยแกฟังไม่ผิดหรอกมันต้องมีแบตเตอรี่พลังงานพิเศษด้วยใส่ไข่สองฟองเฮ้ยไม่ใช่นายสามารถซื้อได้เลยนะแต่มันต้องราคาอืมต้องสามพันอ่ะอืม
สามพันเตี่ยมึงเดี๋ยวไอ้คิริวเดี๋ยวมึงมึงทำงานไม่ได้มึงต้องงานโมโหนะครับนะยุ่งยากอีกแล้วผมไม่ช่วยเพื่อนผมได้สักทีเลยนะแม่ง
ไปได้แล้วแล้วกลับมาให้มีเงินสดด้วยล่ะ
แล้วมันก็บอกว่าอ่าเราสามารถที่จะหาเงินได้เหรอโดยการอะไรวะเนี่ยเล่นบาสเหรอ ขับรถดูเบอร์แท็กซี่นะครับ
ไปได้แล้วไอ้คอยกลับมาพร้อมเงินล่ะ
อ่ะโอเคท่านผู้ชมอันนี้ผมก็พากมั่วหน่อยนะครับนะเพราะว่าผมก็แปลไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่คือแปลแบบงงๆนะครับก็อย่างที่รู้นะครับนะก็คือมันต้องการพลังนิวเคลียร์นะครับพลังงานพิเศษนะครับก็คือตอนนี้มันยังทำงานไม่ได้นะครับในการแฮกมึงจะเอาพลังงานนิวเคลียร์ไปแฮกทับเตี่ยอะไรวะกูงงเหมือนกันนะเนี่ยนะครับแค่แค่แฮกแฮกแค่กรมตำรวจกรมตำรวจไม่มีอยู่สามคนมึงจะแฮกอะไรแม่งเต้นกังนำอยู่ด้วยอยู่หน้ากรมนะครับ <laughs> มึงเข้าไปอ่ะผมผมผมเดินเข้าไปปุ๊บผมไปปลดกุญแจตรงห้องขังปุ๊บผมผมเอาผมเอาเพื่อนผมออกมาได้แหละผมพูดจริงๆนะนะครับถ้าตำรวจแม่งเป็นชีวิตจริงอย่างนั้นนะครับมาเราจะทำยังไงเนี่ยเราจะต้องทำอะไรเนี่ยขับแท็กซี่อ่ะเอางั้นจริงดิเดี๋ยวก่อนนะท่านผู้ชมผมขอกลับบ้านไป save ก่อนนะครับเนื่องจากเนื่องจากรถแท็กซี่แม่งหายนะครับนะอ่ะเปิดไฟก่อนไปบ้านแม่งดับแล้วนะครับนี่นะครับเปิดไฟนะครับอ่ะโอเคมาเช้าวันถัดไปแล้วนะครับโอเคที่เหลือเราก็แค่ต้องไปหา Uber นะครับนะ Duber นะครับที่นี่เรียก Duber นะครับนะไม่ได้เรียก Uber อ่ะแต่ก่อนที่เราจะขับกันไปขอ อี พี หน้าดีกว่านะท่านผู้ชมผมว่าเกมคลิปนี้มันยาวเกินไปแล้วอ่ะเอาละช่างมันเถอะไม่ต้อง อี พี หน้าละ อี พี นี้แม่งเลยนะเก็บตังค์ดีกว่านะครับโอเคมานะครับตอนนี้
ผมเออเป็นนักขับรถแท็กซี่
มโอเคเฮ้ยมาตรงนี้หน่อยเฮ้โอเค ขึ้นมาเลยครับเดี๋ยวผมจะพาไปซิ่งโอ้โหผมได้กี่บาทวะเนี่ยผมอยากรู้นะครับมีเวลาสิบแปดวิสิบหกวิกูยังไม่เชี่ยวชาญเรื่องการขับรถอีกไปแล้วแป๊บนึงพวกมาจับโอ้ยชนแล้วโอ้ยเอ้ยไม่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 โอ้โหมึงพากูไปไหนเนี่ยเอากูไปเดี๋ยวนี้มึงจะลักพาตัวกูใช่ไหมผมไม่ได้ลักพาตัวครับขอโทษโอ้โหพามันลงอย่างนี้เลย โอ้แม่งกากจริงๆเลยโอ้ไออ่อนเอ้ย เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ มึงเดินลงยังไงวะตะกี้มันเดินลงยังไงวะท่านผู้ชม เฮ้ยไอ้นี่มันทำอะไรอ่ะ เฮ้ยไอ้นี่มันทำอะไรอ่ะเฮ้ยนี่ไงอย่างที่เขาบอก มีคนวางเงินอยู่เพียบเลยพวกคนรวยนะครับโอเคผมจะทำการจัดการสังหารโหดนะครับนะ โดยการระเบิดแม่งเลยนี่ นี่นี่โยนใส่แม่งเลยนี่นี่นะครับไม่รู้ไม่ชี้ตูมเรียบร้อย bye bye นะครับกูเอาตังค์เฉยๆกูแค่จะมาเอาตังค์กูแค่จะมาเอาตังค์นี่นี่นี่โอ้โหรวยแล้วแป๊บเดียวโอ้ยชิบหายตำรวจมา
เฮ้ยอย่าหนีไปไหนนะเว้ยคอยอยู่เดี๋ยวนี้โอ้ยไม่ต้องจับตัวซะด้วยดี
ชิบหายตำรวจมาชิบหายช่วยด้วยครับตำรวจมาช่วยด้วยเฮ้ยตำรวจมากูเก็บหมดกูเก็บหมดจังหวะนี้กูเก็บหมดกูเก็บหมดกูเก็บหมดทุกอย่างกูเก็บหมดทุกอย่างอ้อโดนตบหัวแตกโดนตบเกียร์แล้วกูอ้อไม่ไม่เออเอออ่ะโอ้เรียบร้อยโดนจับนะครับนะแม่งเอ้ยเออ
โอ้ฮ่าฮ่าคราวนี้ฉันจับแกได้แล้วอยู่ไหน นี่แกจะโดนฟาดให้เลยเป็นไงล่ะเจ็บไหม ฮ่าฮ่าอยู่เดี๋ยวนี้นะเว้ยนี่นี่พวกเราลุมฟาดมัน เรียบร้อยเสร็จพวกเราแล้ว โดนตุ๋ยแน่มึงวันนี้
ไม่นะ ฉันโดนจับแต่ไม่เป็นไรนะครับผมเอาตังนี้ไป ใส่ใต้โต๊ะได้นะครับนะเดี๋ยวผมก็จะลอกมันจากคุกตามเคยนะครับแล้วก็จะมีเออดีเออเอาครับคุณตำรวจดีมากเดี๋ยวฉันเต้น ดีใจดีใจเอาตังค์ไปเสริมนมว่าแต่คุณตำรวจจะเอาตังค์ไปเสริมนมทำไมนะครับมันก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ <laughs> บ้าบอนะฮะเออโอเคเอาละผมว่าเอา อี พี หน้าจริงๆอะแหละเดี๋ยวขับแท็กซี่แล้วก็ไปช่วยลิชชี่ด้วยนะครับนะเออโอเค อ่ะ สำหรับวันนี้ก็จบไปที่นี่นะครับกับฉากเต้นสุดเร้าใจนะครับนะของผู้หมวดกันของเรามาผู้หมวดกันโอ้โหดูนะอัดแชะหน่อยรูปหนึ่งนี่โอ้โหโคตรได้เลยวันรูปนี้อ่ะโอเคนะครับสำหรับวันนี้ก็โอเคจบไปที่นี่แหละบ๊ายบายจุ๊บๆรอดู อี พี ที่สี่นะ